ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็ง ไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราช ตอนโรคไข้ปวดข้อยุงลาย หรือที่เรียกกันว่าชิคุนกุนยา โรคปวดข้อยุงลาย บางคนเขาก็เรียกว่าโรคชิคุนกุนยา ชิคุนกุนยาเป็นภาษาท้องถิ่นของคนแอฟริกา แปลว่าเจ็บจนตัวโก่งตัวงอ ก็คงเพราะว่าเป็นแล้วจิปวดข้อหลายนั่นเด โรคนี้เกิดจากยุงลายบ้านและยุงลายสวน มันเป็นตัวนำโรค โดยที่ยุงลายตัวเมียไปกัดแล้วก็ดูดเลือดของคนที่ป่วยอยู่ในช่วงไข้สูง พอเข้าไปในร่างกายยุง เชื้อไวรัสก็เข้าไปแบ่งตัว เพิ่มจำนวนในกระเพาะยุง จากนั้นมันก็จิพากันรออยู่กับต่อมน้ำลายยุง คราวนี้พอยุงมันไปกัดคนอื่น มันก็จะปล่อยเชื้อที่อยู่กับต่อมน้ำลายเข้าไป คนคนนั้นก็จิป่วย เมื่อได้รับเชื้อ สามถึงเจ็ด วัน ก็จะมีไข้สูงมากประมาณจัก สี่สิบ องศา ปวดข้อ ข้อบวม หรือข้ออักเสบ เขาว่ากันว่าปวดหลายอยู่เด้ แล้วก็มีผื่นแดงๆตามแขนขา ปวดหัว ปวดกระบอกตา บางคนก็จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย เบื่ออาหารดา เมื่อป่วยแล้วก็ให้ดูแลตามอาการที่มี เช่น กินยาลดไข้ ยาแก้ปวดข้อ เช็ดตัวให้ไข้ลด แล้วก็นอนพักผ่อนให้หลายๆ โรคนี้ส่วนใหญ่จะหายได้เอง ไม่รุนแรงถึงชีวิต แต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ มีเรื่องอยากเน้น ยาแก้ปวดลดไข้ให้กินยาพาราเด้อครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาคุณหมอที่อยู่ใกล้ๆ เพราะยาแก้ปวดบางอย่าง ถ้ากินก็จะเกิดอันตรายได้ การป้องกันชิคุนกุนยา ก็จิอยากเน้นให้เหมือนกับไข้เลือดออกเลย ไม่ว่าจิเป็นการปิดฝาภาชนะที่เก็บน้ำให้ดี อย่าให้ยุงลงไปไข่ เปลี่ยนน้ำทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ใช้แนวคัดไข่ยุงออก หรืออาจจะปล่อยปลาหางนกยุงไปกินลูกน้ำ ดูแลปรับปรุงบ้านเรือนให้สะอาด กำจัดขยะให้ดี ยุงจะได้ไม่มาไข่ แล้วก็วิธีป้องกันอย่าให้ยุงกัด ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เด้อครับพี่น้อง จบตอน